สวัสดีครับ YouTube และก็ผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV ครับนะวันนี้ก็ขอมาในมาดของสีหน้าจริงจังนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้นี่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมเกือบตายนะครับว่าผมเกือบตายด้วยตัวของผมเองนะครับไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเครื่องเสียงหรืออะไรแต่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพของผมเองคือทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยพูดหลายคลิปมากเลยว่าผมเคยน้ำหนักเยอะมาก่อนนะครับอ้วนมาก่อนนะครับแล้วก็ทุกคนหลายคนก็คงจะรู้เคยเห็นผมหลายต่อหลายเวอร์ชันแล้วแต่ผมไม่เคยมาพูดถึงว่าอาการตอนที่ผม เริ่มมีน้ำหนักตัวที่เยอะเนี่ยนะครับบางคนอาจจะไม่ประสบอาการอย่างนี้ที คือโรคอะโรคประจำตัวหรืออะไรพวกเนี้ยคือเวลามันมาเนี่ยครับผมพูดตรงๆนะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคส้นตีนแล้วก็ตามแต่เวลามันมาหาคุณอะมันเหมือนภัยเงียบอะครับมันแบบค่อยๆคลานเข้ามาและถึงวันหนึ่งที่มันแบบมันไม่ไหวมันก็บีบคอคุณตายเลยนั่นแหละนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าผมเคยประสบพบเจอมาครั้งหนึ่งจริงๆเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะครับว่าผมมีน้ำหนักแตะ100กิโลกรัมเนี่ยก็น่าจะประมาณช่วงสักม.4 ได้แล้วประมาณจริงๆม.ต้นช่วงปลายๆผมก็เริ่มแล้วนะเริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับแต่จะพีคสุดก็คือช่วงตอนที่ผมจบเรียนจบไปแล้วนะครับเรียนจบม.4 ม.5 ม.6 ไปแล้วนะช่วงนั้นนะผมจะเริ่มแบบว่าเริ่มปล่อยตัวสุดขีดแล้วผมปล่อยตัวอย่างนั้นนะมาเกือบ10ปีอาจจะเป็น10ปีเลยด้วยซ้ำเว้ยถ้านับเรื่องที่เรียนด้วยเป็น10ปีเว้ยแล้วก็มาพีคที่สุดก็คือตอนที่ผมขึ้นมากรุงเทพ ขึ้นมากรุงเทพเพราะไอตอนที่ผมอยู่สุราษฎร์ผมยังพอได้ขยับตัวบ้างอยากพอได้ขยับตัวยังพอได้แบบช่วยเหลืองานบ้างยกของอะไรบ้างไงแต่ว่าพอขึ้นมากรุงเทพปุ๊บนะไอพฤติกรรมหรือว่ากิจวัตรประจำวันเหล่านั้นคือโยนทิ้งเลยนะครับวันๆอยู่แต่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็สั่งแกร็บมาเพราะว่าที่กรุงเทพมันสะดวกไงมันสะดวกกูไม่ต้องเดินออกไปซื้อของกินเองเหมือนตอนที่กูอยู่ภาคใต้เว้ยแต่ทีเนี้ย มันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าไอ้เหี้ยพอยิ่งมาอยู่ที่เนี่ยแล้วแบบแทนที่จะได้ขยับตัวบ้างแม่งกลับไม่ขยับตัวเลยคุณคิดสภาพนะวันหนึ่งของผมก็คือแม่งนั่งอยู่หน้าคอม เล่นเกมกินอาหารพิซซ่าเลยจัดหนักแม่งทุกมื้อเลยไอ้เหี้ยแบบถาดใหญ่สัสๆแล้วก็ไปนอนน้ำหนักตัวของผมมันก็ดีดขึ้นเรื่อยๆเว้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนน้ำหนัก130 130นี่คือพีคที่สุดแล้วตอนนั้นน่ะมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมกลัวมากๆจริงๆอะผมก็เคยอ่านบทความเกี่ยวกับพวกโรคหัวใจอยู่นะโรคหัวใจหรือว่าโรคภัยร้ายภัยเงียบที่มากับความอ้วนของเราอะแต่ว่าตอนนั้นนะครับมันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คือมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราไปแล้วมันเราก็คงคิดในแง่ดีว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเว้ย แต่อาการมันเริ่มเกิดขึ้นกับตัวผมครับช่วงนั้นอะ ผมมีความดันที่ค่อนข้างที่จะสูงมากคือหัวใจคนเราอะครับหัวใจคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเวลามันเต้นเนี่ยมันเต้นอยู่ที่ประมาณ60กว่าครั้งถึง80ครั้งหรือ90ครั้งเนี่ยต่อนาทีนะผมจำไม่ได้ผมจำไม่ค่อยได้ตัวเลขอะแต่ว่ามันไม่สูงมากไปกว่านั้นด้วยในเวลาคุณนั่งปกติเนี่ยหัวใจคุณอาจจะเต้นอยู่ประมาณ70ครั้งต่อนาที หรือประมาณ80ครั้งแต่ของผมมาเต้นเป็นร้อยเลยครับผมเต้นเป็นร้อยเลยผมเคยมีนาฬิกาจับ heart rate ตัวเองอะผมเอามาใส่ไว้ในข้อมือผมนะตอนที่ผมหนักอะแล้วผมก็ตั้งวัดเอาไว้ หัวใจผมเต้นขึ้นไป100กว่าทั้งที่ผมนั่งเฉยๆด้วย คือคุณรู้ป่ะหัวใจผมจะเต้นขึ้นถึง100ในตอนนี้คือผมต้องแบบขยับร่างกายหรือว่าบิดตัวฮึบฮึบแบบ เตรียมพร้อมที่สำหรับออกกำลังกายอย่างเงี้ยหัวใจ heart rate ผมจะดีดขึ้นไปเป็น101นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการออกกำลังกายแต่ตอนนั้นน่ะนอนเฉยๆอ่ะแม่งเกือบโซน2แล้วเว้ย แม่งเกือบ110อ่ะนอนเฉยๆอ่ะแล้วหัวใจมันมีอาการอะไรรู้ป่ะมันมีอาการกระตุกกระตุกแบบไม่เป็นจังหวะเว้ยก็คือ ปกติหัวใจเราจะเป็นตึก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  แต่หัวใจผมตึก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 คือแบบมันสั่นแบบผิดจังหวะเว้ยหัวใจมันผิดจังหวะผมว่าน่าจะมาจากอาการจากการอุดตันของเส้นเลือดเว้ยเข้าใจไหมเพราะว่าตัวไขมันของเรามันสูงครับจริงๆผมจะบอกไว้ว่าไขมันของเรานะครับไปที่สะสมที่หน้าท้องเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2อย่างก็คือไขมันใต้ผิวหนังกับอีกอันเนี่ยเป็นไขมันภายในช่องท้องคนปกติแล้วเวลากินเข้าไปแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะไรไขมันจะไปสะสมตามเหนียงตามหน้าตามแขนตามขาตามพุงป่องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไขมันปกติครับที่ไปสะสมนะครับแต่ไขมันใต้ท้องเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมกินพวกแอลกอฮอล์ด้วยผมดื่มเบียร์หนักมากวันละประมาณ 4-5 ขวดนะครับนะ คิดสภาพ 4-5 ขวดและตามด้วยพิซซ่าแล้วก็ ตื่นมาตอนตกมาตอนเย็นแม่งแดกโค้กอีกแล้วกลับไปนอนอย่างเงี้ยคิดสภาพว่าแม่งทำอย่างนั้นทุกวันทุกวันเป็นปีๆไม่ได้ทำแค่อาทิตย์เดียวแต่ทำเป็นปีเว้ย พอทำเป็นปีแล้วแบบมันเหมือนไขมันที่สะสมในช่องท้องซึ่งไอ้ไขมันที่สะสมในช่องท้องมันอันตรายมากมันอันตรายตรงไหนไขมันที่สะสมข้างนอกอ่ะมันอยู่บริเวณผิวหนังมึงเว้ยแต่ไขมันที่สะสมข้างในอ่ะแม่งมันอยู่กับอวัยวะภายในมึงเข้าใจใช่ไหมมึงเข้าใจใช่ไหมว่าไขมันที่ติดกับอวัยวะภายในมันอันตรายมากๆด้วยการนั้นนะผมว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมมีความดันโลหิตที่สูงมากๆเนื่องจากในหลอดเลือดหรือในตัวผมเนี่ยมันน่าจะมีไขมันสะสมเยอะมากมันทำให้แรงดันของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะต้อง ดันเลือดออกไปเลี้ยงทั้งร่างกายทำให้หัวใจกัดอัตราการเต้นของหัวใจนั้นสูงมากๆนะครับซึ่งใครต่อใครหลายๆคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับอาจจะ130 140 150 160 170หรือ200กิโลกรัมเนี่ยถ้าเอาเข้ามาจับนาฬิกา heart rate เนี่ยและให้เขายกมือหรือขึ้นลงทีเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยหัวใจอาจจะเต้นขึ้นไปเป็นร้อยเลยนะครับเพราะว่าเลือดมันสูบฉีดได้ค่อนข้างยากนะครับมันมีไขมันในตัวแล้วอาการที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือผมมีอาการวูบบ่อยๆครับวูบคือผมลุกขึ้นมาจากเตียงเนี่ยลุกขึ้นมาจากที่นอนอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่แบบลุกขึ้นมาเร็วๆจะหน้ามืดแต่ของผมลุกขึ้นมาแล้วลงหัวทิ่มลงไปเลย หงายหลังลงไปเลยหงายหลังลงไปเลยคือแบบอะไรวะเราไม่เคยเป็นอาการอย่างนี้มาก่อนมันเป็นได้ยังไงวะแค่ลุกเก้าอี้เฉยๆอ่ะคุณนั่งเก้าอี้อ่ะนั่งเก้าอี้ในร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะแล้วลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะไปสั่งของคือแบบหัวจะทิ่มเลยครับหัวจะทิ่มทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเว้ยและผมก็มีโรคประจำตัวอยู่โรคหนึ่งก็คือโรคหูอักเสบตอนนั้นผมเป็นหูอักเสบตอนที่ผมอยู่สุราษฎร์อ่ะผมเป็นหูอักเสบมาประมาณ4ปีเว้ยผม4ปีผมหาหมอที่สุราษฎร์หมอที่สุราษฎร์แม่งเหมือนเลี้ยงยากูอ่ะกูก็ไม่หายสักทีไอ้เหี้ยแล้วกูก็ติดนิสัยชอบเขี่ยหูด้วยผมเป็นคนชอบเขี่ยหูมากครับเขี่ยหูแล้วเหมือนกับพวกแบคทีเรียมันก็อัดสะสมมาภายในจนมันอักเสบแล้วมันก็เป็นหูอักเสบนะครับแล้วต้องไปหาหมอต้องไปดูดออกแต่พอขึ้นมาที่ศิลแพทย์เนี่ยผมก็ได้รับการรักษาจนหายดีแต่วันแรกที่ผมไปรักษาคือเข้าใจไหมเวลาเราเข้าไปในโรงพยาบาลเพื่อที่จะรักษาอะไรสักอย่างเขาต้องวัดน้ำหนักตัวเรานะครับแล้วก็ต้องเช็คความดันเลือดของเราผมขึ้นไปชั่งน้ำหนัก132กิโลกรัมเลยผมจำได้ดีเลยเพราะว่าตอนนั้นผมกินข้าวกินอะไรไปด้วยมันแบบมันหนักมากอะตัวใหญ่มากขึ้นไปเนี่ยโอ้โหหลอดแม่งดีดปืดไป132 132นะคะน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะคะรู้แล้วแหละว่าค่อนข้างเยอะเยอะมากด้วยกูแล้วผมก็ลงไปนั่งครับแล้วก็วัดความดันพอเสียบมือเข้าไปวัดความดันปุ๊บกดเครื่องบีบมือปุ๊บความดันแม่งสูงลิบเลยผมจำไม่ได้แต่สูงลิบลิ่วเลยหมอบอกว่าคุณทักษิณความดันสูงมากเลยนะคะอันตรายมากเลย หมอแนะนำให้ถ้าเป็นไปได้นอนที่โรงพยาบาลไหมคะไอ้เหี้ยหมอจะให้กู admit ไอ้ซาจะให้กู admit อะความดันกูสูงจัดเลยตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากเว้ยไม่ได้ตกใจอะไรมากก็กูอ้วนอะกูอ้วนมันช่วยไม่ได้นี่หว่าแต่พอมาคิดดูตอนเนี้ยคือตอนนั้นมันเป็นความดันที่ค่อนข้างอันตรายมากๆแล้วครับอันตรายมากๆและผมก็จะมีอยู่อีกอาการหนึ่งก็คือคอดำผมรู้เลยใครต่อใครหลายๆคนเป็นแน่ๆคนที่มีน้ำหนักตัวที่เยอะนะครับเป็นแน่ๆคอดำคุณเคยโดนล้อไหมคุณเคยโดนล้อไหมอันนี้ผมขอโทษนะผมเคยโดนล้อนะผมเคยโดนล้อว่าไอ้คอดำไอ้ขี้ไคลติดคอคือเหตุผลที่คุณมีคอที่ดำอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่อาบน้ำหรือไม่ใช่อะไร มันเกิดมาจากว่าคุณมีระดับอินซูลินที่สูงมากๆเว้ยคุณมีระดับอินซูลินที่สูงมากซึ่งไออินซูลินตัวเนี้ยมันจะไปกระตุ้นเซลล์ผิวครับนะเซลล์ผิวทำให้ มีปัญหาเรื่องรอยด่างดำนะครับมีรอยด่างดำตรงบริเวณเซลล์ผิวอาจจะเป็นที่คอที่หลังนะครับหรือว่าที่เอวนะครับหรือว่าตามแขนเนี่ยนะครับทำไมถึงมีรอยดำเหมือนกับเป็นขี้ไคลซึ่งมันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่าอย่างไรอันนี้นี่ฟังและอย่าตกใจนะครับผมจะมาพูดให้คุณได้ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานอันนี้ผมพูดตรงๆคุณมีอาการที่จะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานค่อนข้างที่จะสูงมากผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่แน่ๆก็คือเกินครึ่งนะครับที่คุณกำลังจะเป็นโรคเบาหวานซึ่งผมสังเกตจากตัวผมนะบางคนอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะไม่เป็นอย่างนี้คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆแล้วมีไขมันในตัวที่เยอะๆเนี่ย เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือโดนมีดบาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยแผลจะสมานตัวได้ค่อนข้างที่จะช้ามากช้ากว่าคนปกติหลายเท่าผมโดนมีดบาดตรงมือเนี่ยลึกเข้าไปนิดเดียวเนี่ยผมใช้เวลา เกือบ2อาทิตย์เลยนะครับกว่าจะหายอ่ะเพราะอะไรทำไมมันถึงได้นานขนาดนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือผมอาจจะเป็นเบาหวานแล้วผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้พูดตรงๆเพราะผมไม่เคยไปตรวจซึ่งไออาการทั้งหมดที่ผมเคยกล่าวมานะครับทั้งหัวใจกระตุกเอยทั้งความดันสูงเอยทั้งมีคอสีดำเอยที่เหมือนจะเป็นเบาหวานเนี่ยแล้วก็อาการที่เหมือนจะเป็นโรคหัวใจหรือโรคนู่นโรคนี่เนี่ยนะครับคือมันค่อนข้างที่จะรุมเร้าเข้ามาเรื่อยๆครับรุมเร้าเข้ามาเรื่อยๆและทำให้ผมเนี่ยอ่อนแอลงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าผมขึ้นลงบันไดเนี่ยแทบตายเลยบันไดชั้น2เนี่ยนะเวลาผมปวดเยี่ยวที่ผมแทบไม่อยากจะขึ้นไปเลยผมพูดตรงๆนะตอนนั้นน่ะผมแค่เดินขึ้นบันไดไปเยี่ยวเนี่ยลงมาเนี่ยคือแบบขานี่อ่อนละทวยแล้วนะครับแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่ผมตกบันไดเว้ยผมตกบันไดเดินไม่ทันระวังแล้วก็ลื่นตกบันไดผมตกบันไดแค่ประมาณ4 5 ขั้นบันไดผมไหลหลุดเลยผมไหลหลุดเลยเว้ยผมเป็นคนที่ไหลหลุดง่ายนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยไหลหลุดแต่ตอนนั้นนะผมแค่แบบตกลงมาใช่ไหมมือแค่แบบเนี่ยมือค้ำโดนบันไดอ่ะก็แค่ขยับอย่างเงี้ยก็เดียวคือไหลแม่งหลุดไปเลยนะครับร้องแม่งจะเป็นจะตายคือเหมือนกับร่างกายมันไม่ฟื้นฟูส้นตีนอะไรแล้วมึงเข้าใจใช่ไหมอะไรก็เจ็บไปหมดนะครับนั่นก็คืออาการที่ผมเคยเป็นซึ่งถามว่าผมเคยเป็นโรคหัวใจไหมผมไม่เคยเป็นนะครับเพราะถ้าผมเป็นผมตายไปนานแล้วผมว่าผมน่าจะตายถ้าผมปล่อยตัวตั้งแต่ตอนนั้นน่ะถึงตอนนี้ผมน่าจะตายไปแล้วนะครับหรือว่าอาจจะอาการแย่มากๆหรืออาจจะโคม่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวส้นตีนแล้วก็ตามแต่คือแม่งต้องเป็นแน่ๆกูไม่น่าจะมีชีวิตยืนยาวแน่ๆนะครับแต่ พอหลังจากที่ผมตัดสินใจออกกำลังกายเพื่อที่จะจีบแฟนผมนะครับเหมือนที่ผมเคยเล่าไปในคลิปที่แล้วเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยหัวใจคุณแข็งแรงขึ้น แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าคุณมีการ cardio คุณมีการเริ่มออกกำลังกายใช่ไหมผมมีการเริ่มออกกำลังกายเริ่มปั่นจักรยานอย่างเงี้ยนะครับหัวใจผมก็เริ่มที่จะแข็งแรงขึ้นถึงแม้ว่าวันแรกกูแทบตายก็เถอะนะแค่ขึ้นบันไดกูจะตายไม่ให้กูปั่นจักรยานนะกูตายแน่ใช่วันนั้นตอนนั้นเกือบตายแต่ก็กัดฟันแล้วก็ผ่านมันมาได้เว้ย หลังจากนั้นนะหลังจากที่ผมเริ่มออกกำลังกายคือไอ้เหี้ยอาการคอดำอ่ะแม่งหายไปเว้ยพอหลังจากน้ำหนักตัวมันเริ่มลดลงมาแล้วก็คุมอาหารน่ะแม่งหายไปเว้ยไม่มีไอ้บูมขี้ไคลอีกแล้วเว้ยคือมันหายไปเลยเว้ยมันเป็นเรื่องที่น่า Amazing ที่กูขัดแทบตายขัดแทบตายแม่งก็ไม่ยอมออกไอ้เหี้ยกับแม่งพอมาลดน้ำหนักอะไรพวกนี้แล้วแบบอยู่ๆมันก็หายไปเองนะครับแล้วก็อีกอาการหนึ่ง อีกอาการหนึ่งที่ผมเป็นก็คือตอนที่ผมอ้วนก็คือผมร่วงเนี่ยผมร่วงเว้ยผมแม่งลงมาเป็นกระจกเหมือนกูเป็นมะเร็งเลยเว้ยผมว่าตอนนั้นมันเกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าร่างกายของผมมันขาดโปรตีนครับน้องๆหลายคนบอกอ้าวพี่กินเยอะขนาดนั้นจนอ้วนแล้วพี่จะขาดโปรตีนได้ไงอย่าลืมไอ้เหี้ยที่แดกเข้าไปแม่งไม่ใช่เนื้อสัตว์ไม่ใช่โปรตีนไอ้เหี้ยมันคือแป้งไขมันน้ำตาลเว้ย มึงกินเข้าไปแค่นั้นแล้วโปรตีนมึงอยู่ไหนพอเรามาคิดดูว่าทำไมคนอ้วนถึงขาดโปรตีนเขากินเยอะขนาดนั้นเขาขาดโปรตีนได้ไงพี่เอาเขาขาดแน่นอนครับเพราะเขาแดกแต่แป้งใช่ไหมกินแต่แป้งกินแต่ของหวานกินแต่น้ำตาลถูกป่ะเนื้อสัตว์นี่นับได้เลยว่าแม่งกินเท่าไหร่ไอ้เหี้ยไก่นี่แม่งกินไม่กี่ชิ้นนะครับแต่ที่เหลือนี่เป็นแบบพวกแป้งพวกขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบกินเยอะมากนะครับทำให้ร่างกายของผมไม่ขาดโปรตีนซึ่งมนุษย์เราเนี่ยเวลาต้องการโปรตีนก็แน่นอนอยู่แล้วน้ำหนักตัวคนเราต้องกินโปรตีนให้ได้ตามน้ำหนักตัวตัวเองก็คือผมหนัก80กิโลนะครับตอนนี้อาจจะเหลือ78แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็ต้องกินให้ได้80ในกรณีที่ผมเป็นคนปกตินะครับไม่ได้ทำอะไรผมนั่งเฉยๆผมแบบไม่ได้ออกกำลังกายแต่ผมเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วก็เล่น weight training แล้วก็มีการขยับตัว กล้ามเนื้อผมฉีกขาดบ่อยผมก็ต้องกินโปรตีนที่สูงกว่าคนปกติก็คือกิน2เท่าของน้ำหนักตัวก็คือ160กรัม มันก็เป็นเรื่องที่ make sense ครับเพราะว่าคุณออกกำลังกายกล้ามเนื้อคุณฉีกขาดจากการออกแรงอย่างหนักอย่างเงี้ยคุณก็ต้องกินโปรตีนเสริมเข้าไปในปริมาณที่เยอะกว่าปกติเพื่อให้มันไปฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อของคุณขึ้นมา แต่ว่าตอนนั้นน่ะผมไม่แดกโปรตีนเลยไง มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมอาจจะฟื้นฟูตัวเองได้ค่อนข้างที่จะช้ามากๆเรียกได้ว่าอยู่ในบ่อน้ำแล้วเลือดแม่งยังไม่ regen เลยไอ้เหี้ยประมาณนั้นน่ะนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับถึงเรื่องของการกินโปรตีนนะครับโปรตีนนั้นสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับอาจจะมีคนหลายคนอยากจะรู้ตรงๆแล้วว่าเวลาพี่บูมออกกำลังกายมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมจะ time skip มาเลยนะมาถึงจุดนี้แล้วน่ะตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าแทบจะเป็นคนละคนเลยผมในสมัยก่อนไม่สามารถเดินได้ถึง1กิโลด้วยซ้ำเดินเฉยๆอ่ะไม่เดินไม่ถึง1กิโล200เมตรกูหอบแดกละ เนี่ยครึ่งซอยเนี่ยกูไปแล้วไอ้กูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนอนนอนนั่งนั่งดีกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ผมสามารถวิ่งได้10กิโลภายใน1ชั่วโมง10กิโลใน1ชั่วโมงนะคุณจะเห็นหน้าเฟซผมเลยนะครับผมฝึกซ้อมวิ่งจนกระทั่งผมวิ่งได้10กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนะครับผมสามารถวิดพื้นได้เป็น 20-30 ครั้งต่อ1เซตอ่ะ ผมสามารถทำได้เมื่อก่อนผมแค่ลงไปผมเคยนะตอนผมอ้วนมากๆผมอยากจะลดความอ้วนเลยแต่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องผมลงไปปุ๊บวิดพื้นทีเดียวโอ้โหกูเกือบตายเลยที่กูเกือบตายเลย130กิโลวิดพื้นน่ะกูเกือบตายเลยลงไปแล้วขึ้นไม่ได้เลยไม่มีทางขึ้นได้ยังด้วยกล้ามเนื้อที่เหี้ยขนาดนั้นนะกูไม่มีทางเอาน้ำหนัก130โลขึ้นมาได้หรอกใช่ไหมแน่นอนว่าคนที่เป็นเหมือนผมหรือคนที่เป็นยิ่งกว่าผมเนี่ยถ้าคุณแค่ออกกำลังกายเว้ยออกกำลังกายรับประกันได้แล้วคุณแข็งแรงขึ้นแน่นอนคือของอย่างนี้มันต้องเริ่มครับจริงๆถ้าไม่เริ่มมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเว้ยคุณจำคำพูดผมไว้นะถ้าคุณไม่เริ่มคุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงๆถ้าคุณไม่เริ่มอ่ะถ้าคุณมัวแต่ท้อใจแบบเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้เราทำไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีวันทำได้แต่ถ้าวันไหนที่คุณลุกขึ้นไปแล้วบอกว่าฉันจะลองทำมันดูสักครั้งเว้ย วันนั้นแหละจะเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงตัวของคุณเองอย่างแน่นอนเว้ยไม่ว่าทางไหนก็ทางหนึ่งแค่คุณลุกขึ้นไปเดินกับคุณนอนเฉยๆอ่ะการเดินดีกว่าแน่นอนถูกต้องไหมบอกถามว่าพี่ครับผมเดินแค่วันละ 3-5 นาทีพอไหมผมตอบไม่ได้ว่าพอหรือไม่พอถ้าคุณแบ่งตัวคุณเป็น2คนอีกคนนึงนอนเฉยๆนั่งเล่นมือถือนอนเล่นมือถือนะครับแล้วก็กินแล้วก็นอนกับอีกคนนึงสละเวลาลุกมาเดิน5นาทีแน่นอนครับคนที่เดินย่อมมีสุขภาพที่ดีกว่าอาจจะมากอาจจะน้อยแต่ดีกว่าแน่นอนลุกขึ้นมาเดินแค่ลุกขึ้นมาเดินน่ะดีกว่าแน่นอนผมขอรณรงค์ให้ทุกคนมาออกกำลังกายจริงๆนะครับมีน้องๆหลายคนนะครับที่อยู่ใน YouTube ผมแล้วก็ Facebook ผมมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายสุขภาพที่แบบค่อนข้างที่จะแย่มากๆนะครับและบางคนเนี่ย มีน้องอยู่หนึ่งคนนะครับที่เขาน้ำหนักตัวเยอะมากถึงกับต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเพราะว่าเหมือนกับอวัยวะภายในมันทำงานไม่ปกติแล้วครับเพราะว่าเนื่องจากน้ำหนักตัวของน้องเขานะครับแล้วเขาก็พยายามที่จะออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารนะครับซึ่งรับประกันได้เลยว่าถ้าน้องทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับให้ร่างกายน้องแข็งแรงน้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แน่ๆน้องกลับมาเป็นคนปกติได้อย่างแน่นอนนะครับผมขอเอาใจช่วยทุกคนให้เริ่มออกกำลังกายกันนะครับคุณไม่ต้องทำตามตารางผมนะครับคุณไม่ต้องทำตามตารางไม่ต้องขอตารางผมเลยขอแค่คุณออกไปเดินเนี่ยคุณดูคลิปจบปุ๊บใช่ไหมคุณกินข้าวเสร็จปุ๊บ แทนที่คุณจะมานั่งเล่นเกมเฉยๆเอาวะวันนี้เราไปเดินหน้าบ้านไปเดินสวนสาธารณะสัก รอบนึงหรือสักสองรอบอย่างเงี้ยหรือหัดเดินเร็วบ้าง หรือหันไปดูมีดัมเบลอะไรของพ่ออย่างเงี้ยก็ลองเอามายกเอามาลองเล่นดูบ้าง วันนี้เราจะกินให้มันมีประโยชน์สักครั้งดูบ้างแทนที่วันนี้เนี่ยเราจะไปนั่งกินชาไข่มุกหรือจะไปกินขนมหวานเลยอะไรเราลองเปลี่ยนดูอาจจะไปกินไก่ย่างดูบ้างวันนี้เราอาจจะกินไก่ย่างแล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวดำก็ได้ ไก่ย่างข้าวเหนียวดำแล้วก็ส้มตำแล้วก็กินผักเยอะๆแค่นี้สารอาหารก็เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมกินให้มีประโยชน์เรื่องง่ายไหมไก่ย่างอย่างเงี้ยไก่ย่างเยอะๆแล้วก็กินคู่กับข้าวเหนียวดำอย่างเงี้ยข้าวเหนียวดำหรือว่ากินคู่กับถ้าใครอยากจะกินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ถ้าใครอยากจะกินกับข้าวแล้วก็กินกับส้มตำก็ได้แต่บอกว่าใส่น้ำตาลน้อยๆหรือไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยแล้วก็กินแก้มกับผักเยอะๆหรือกินกับลาบหมูก็ได้ลาบหมูอย่างเงี้ยบอกลาบหมูมันน้อยๆเนื้อเยอะๆอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณก็ได้ทั้งโปรตีนและโปรตีนคุณก็ได้คาร์โบไฮเดรตคุณก็ได้วิตามินจากผักคุณก็ได้เห็นไหมคุณได้แทบไปทุกอย่างเลยนะครับกลับกันเราไปกินพิซซ่าเนี่ยไปกินพิซซ่าแบบแป้งเฉยๆมีแต่แป้งอ่ะคุณกินแต่แป้งกับไขมันก็ไปอ่ะเห็นไหมสารอาหารมันก็แตกต่างกันแล้วเว้ยคุณไม่จำเป็นต้องกินอกไก่ก็ได้ ใช่ไหมบางคนแม่งกระเดือกอกไก่ไม่ลงผมรู้ผมก็กระเดือกไม่ลงครับผมก็ไม่แดกคีนนี่พูดตรงๆเลยผมก็ไม่กินคีนนะครับจริงๆถ้าผมกินคีนแล้วก็คุมอาหารเข้มจริงๆผมหุ่นผมน่าจะไปไกลแล้วแต่ว่าผมอยู่บนหลักของสิ่งที่ผมชอบด้วยถ้าผมฝืนอ่ะผมทำไม่ได้นานครับแน่นอนคุณเหมือนกันคุณฝืนคุณทำไม่นานถ้าคุณมานั่งกินคลีนทุกวันเนี่ยกินแบบโอ้โหจืดชิบหายเลยเหี้ยอกไก่แม่งกระเดือกไม่ลงแต่กูต้องทำมาเพื่อกูจะได้ผอม แป๊บเดียวเลิกไม่งั้นถ้าทุกคนทนอย่างนั้นได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จคุณก็จะเห็นทุกคนมีซิกแพคกันทั้งโลกแล้วถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาที่แบบว่าคุณสามารถทำมันได้ตลอดไปเว้ย เอาที่แบบคุณชอบให้มันเหมาะกับตัวเองให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเองลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูนะครับนะสำหรับน้องๆที่มีน้ำหนักที่ตัวที่เยอะนะครับหรือว่าไม่มีความมั่นใจหรือว่ามีโรคประจำตัวเยอะเนี่ยขอให้น้องๆเริ่มมาหัดออกกำลังกายกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะใครที่ทำงานแล้วใครที่แบบเรียนมหาลัยเนี่ยก็สามารถเอาสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยไปปรับเปลี่ยนใช้กับตัวเองได้นะครับนะของอย่างนี้มันไม่มีตายตัวครับอันนี้พูดตรงๆมันไม่มีตายตัวมันไม่มีแบบวันนี้ต้องเล่น weight training วันนี้ต้องกิน โปรตีนอย่างงู้นอย่างนี้ต้องกินเป็นกรัมต้องอะไรอย่างนี้คือมันไม่มีอะไรตายตัวขนาดนั้นไม่ต้องไปเครียดกับมันขนาดนั้นไว้เรื่องการทำให้คุณสุขภาพดีคุณไม่ต้องเครียดขอแค่ทำตามที่มันเหมาะกับตัวเราแล้วสนุกไปกับมันไว้รับประกันว่าคุณจะสามารถอยู่กับมันได้อย่างยาวนานแล้วก็สุดท้ายน่ะพอคุณทำไปเรื่อยๆนะรูปร่างคุณแม่งดีแน่นอน รูปร่างคุณดีความมั่นใจคุณมาสุขภาพคุณแข็งแรงขึ้นอย่างแน่นอนครับผมรับประกันเลยขอแค่คุณเริ่มทำแค่นั้นเองแหละครับและทำมันไปเรื่อยๆโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะก็มาบอกกันว่าถึงภัยร้ายของ โรคอ้วนนะครับแล้วก็สุขภาพที่ เกิดขึ้นกับตัวผมนะสุขภาพที่มันแย่ๆนะครับนะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงมันทำให้ผมเปลี่ยนแปลงมา ในทิศทางไหนบ้างนะครับก็ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะครับนะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับไม่ต้องเคร่งมากขอแค่เริ่มทำนะครับขอแค่เริ่มทำมันก็เห็นผลแล้วนะครับนะทำดีกว่าไม่ทำนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามผมก็ต้องขอคุณขอบใจกับไทย thank you ณจุดนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันนะครับแล้วก็ระวังพวกโรคภัยไข้เจ็บระวังเรื่องโควิดกันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากผมครับขอบคุณครับ